สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับปู่สามแปดนะครับ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ ว่าปู่สิเน้นสิย้ำตัวเก่าหรือเปล่าหรือจังใดนะครับนะครับก็ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตาม ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคเลยเด้อครับเด้อไปครับผมกรารนมัสการครับ
ชุดบนนะปูเนาะ
บ่บ่คือจะเปลี่ยน
ครับผม
สิบหน่วย
ครับ
นี่ผู้ก็ถือ
ชุดนี้หลักสิบบ่ปู
เออแล้วสิมา
หลักสิบ
นี่มาหันผู้ก็ถือศูนย์ห้านี่เลยศูนย์ห้าศูนย์หกผู้ว่านี่
ครับ ครับ
ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่
อืม ครับปู
นี่งวดนี้ผู้ให้เอาให้นอนตัวเขาเล่นไปไปอยากซื้อเบิดก็เอารถยี่ห้าตัวมันบ่ผ่านแล้ว
ครับ ครับปู
ผู้ให้เต้นแล้วคลิปให้แต่
หลักสิบ
ศูนย์สามห้าส่วนนี้แล้วคลิปมันผู้ให้
ครับหลักสิบฟันหลักสิบบนมันบ่ปู
เออเออนี่ผู้ให้สามตัวนี่ศูนย์สามห้า
ครับศูนย์สามห้า
นี่ก็หนึ่งสามห้าเท่านั้น
หลักหน่วยหนึ่งสามห้า
เออนี่เท่านั้นผู้เอาเท่านี้
เอาปูก็จะได้ศูนย์หนึ่ง
เออนี่แหละ
ศูนย์สามศูนย์ห้า
เออ
สามหนึ่งสามสามสามห้า
เออนี่
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามเอาปูเอา
เออนี่ เดี๋ยวนี้นี่
ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ครับ
โอ้บ่แม่นนะ
แม่นบ่ปู
ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งกับห้าหกก่อนนี่แล้วมวยมันเอาหนึ่งห้าหก
อ๋อหนึ่งห้าหนึ่งห้าหกหลักหน่วย
เออ
อืม
ปูเอาหนึ่งห้าหก
ครับ
เออ
ครับ
ศูนย์
ครับ
หนึ่ง
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ
สาม
สามหนึ่ง
หนึ่งสามห้าสามหก
สามหกครับปู
ห้าหนึ่งห้าห้าห้าหกเท่านั้น
ครับปูชุดบน
เน้นเออเน้นห้าหกเท่านั้น
โอ้
ห้าหก
เน้นที่ห้าหกฟันหลักสิบหลักหน่วยบนให้เนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละ
ครับผม
มันมันมาเข้ากันนี่
ครับ
มันมาเข้าซุ่มนี่
เข้าชุดนี้
เออ
โอ้ครับปูก็จะมีหกห้าที่ปู
ห้าบ่ว่าบ่เอา
ห้าหก
เออนั่นเดี๋ยวนี่
ครับผม
นี่เดี๋ยวนี้
อืม
ศูนย์สามห้านี่ละคลิปมันเอาเท่านี้
ศูนย์สามห้าเน้นหลักสิบ
เออนี่
ครับหลักหน่วยหนึ่งห้าหกเนาะปูเนาะ
เออเท่านั้น
โอ้ครับนี่ครับ
สามตัวก็สองห้าหก
อืม
ค่ะ
เท่านั้นตัว
อืม
อืม
<laughs> เรียงล่างก็ห้าเจ็ดคือเก่านะห้าเจ็ด
อืม
ครับปู
หาหามาอีกคือเก่านะหา
ยังมั่นใจห้าเจ็ดอยู่เลยปู่
หามาอีก
อืม
คือเก่าเทั้งบนเทั้งล่างอีก
ครับปูโอ้
หาเทั้งบนเทั้งล่างอีกเลยหมดเลย
ครับ
เนี่ยตู้ซุ่มเขายันแค่ตัวหา
ครับปูอ่า
<laughs> ตัวหาตัวมันยัน
ครับ
เงินอัน
ล่างมีหาเจ็ดตัวไหนนะปู
หาเจ็ดแล้วก็คือหาหาเจ็ด ผู้เบาหาในน้อยตัวเขาไป
ครับ อืม ล่างฟันหาเจ็ดตัวเน้นเนาะปูเนาะ
อืมขึ้นห้า
โอ้ครับ ชุดบน ชุดบนเน้น
แต่ว่าห้าเจ็ดยังตัวเก่าบ่ปู่
อืมเจ้าเก่า
มั่นใจคือเก่าแม่นบ่ครับ
มันใจ
อืม
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสองเจ็ดสองคือเก่าน่ะ
ครับ
อืมครับ
ตัวเก่าน่ะ
เดี๋ยวเลยครับปู สิบบนมีอย่างแน่กับปู
ที่บนนี่ก็ ที่บนมีศูนย์
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
หน่วยล่าง
หน่วยล่างก็
ไอ้หน่วยบน
หน่วยบนก็
หนึ่ง
หนึ่งห้าหกกับปู
เออหนึ่งห้าหกไม่ใช่
เอ่อหนึ่งห้าหก
ไม่ใช่นั่น จำถึงแล้ว
ครับ ปูจับคูตัวไหนนะกับปู
ผู้ผู้เอา สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งหาหนึ่ง
ห้าหกบปู
หาหกเออเออนี่แหละผู้เอาจำเนี่ย
ครับ
ตัวนับไม่ใช่เนี่ย
สามหนึ่ง
สามหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อันนี้บนบ่ปู่
บนบน
ห้าหก
อืมห้า
สองแล้วร้อยสองนะ
แล้วก็หาน้ำบ่ปูอ๋อหาหนึ่งหาหาหาหกก็ตรงกันนี่แล้ว
เออ
อืม
หา
ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยบ่ปูบ่เอามันบ่
เอาแต่ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หก
อ่า ศูนย์หนึ่งศูนย์หก
หาสามบ่เอาบ่ปู่มันออกล่ะ
บ่บ่บ่
<laughs>
เอาแต่บ่ บ่
ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์ห้าบ่บ่ปู
บ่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 เท่านั้น
ครับผมอืม เอาละปูแหละ
หลักร้อยก็มีบ่ปู่
แล้วร้อยสองตัวเดียว
หลักร้อยสองตัวเดียว
หลักร้อยสอง
สองตัวเดียว
ครับ หลักร้อยสอง
นี่นี่นี่ล่าง มาสองตัวสองตัวเลย
ครับปู
อืม
มาสองตัวทุกที่เลย
ครับ มาสองตัวบ่ปูชุดล่าง
เออ เออนี่มาสองตัว
โอ้
นี่มันกันเดียวนี่
ครับผมชุดล่างครับผม
อืม
บัวไม่ใช่หาตัวเดียว
อืมครับ
โอ้
หามาอีก
ครับผมอืม
แล้วร้อยสอง
หลักร้อยสองนะปูเนาะ ครับ
นี่ใช่
นะครับปูล่างเจ็ดห้าสอง
แล้วก็ห้าสองอ่าแล้วไปเจ็ดสองตัว
เจ็ดสอง
นี่ไม่ใช่ละ
ครับปู
ปูเอาแค่นี้
อ่าปู ปูเน้นคู่ไหน นี่ครับชุดนี้
บนชุดบนเล่นคู่ใดปู่
ห้าหกเนี่ยปูสองห้าหก
สองห้าหก
นี่มัน ลังมาติดหา ห้าสาม ติดหาอยู่
อืมครับ
อืม
หาคือก่อน
ล่างปูล่างเด่นตัวไหน ห้าเจ็ดป่ะปู
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยกับใบกับเนี่ยตัวเดียวคู่เดียวเนี่ยนักตัวมัน
ครับผม คู่เดียว
อืม
อืม
มันติดหาคือก่อน
ครับ
นี่เด้ตัวนี้เจ็ด
ครับ อืมชุดล่างป่ะปู
เออนั่นแหละ
อืม
มันติดหลายกว่ามู
ครับอืม
มึงอันเนี้ยเป็นคือกัน มาเจ็ดนี่คือก่อนเอาหาไปใส่มีส่วน
ครับ
มีเดี๋ยวห้ากวนไปสามเนี่ย
โอ้
ออกมาก็หาสาม
มาหาสามมาปู
นี่กันนี่ตัวนี้หกหนึ่งเนี่ย
ครับ
อืมครับ
อันนี้อันนี้สามกับเจ็ดคือว่ามาเจ็ด
มาเจ็ดออกหาไป
โอ
ส่วนนั้นไม่หานะหาหลายกอ
้ เอาหามาใส่มาปู
ครับ
ใส่กับเจ็ดเนี่ยมีส่วน
ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวห้าก้อนนี่ห้าสามปวน
อืม
สามหาเห็นบ่มันออกห้าสาม
ครับ อืม
ผู้ซื้อสามหาสองบินคน ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับปู
นักมัน มาแท้ได้อยู่นี่
มาแทนนะปู
มาหนึ่งตัว
อืมครับ
เห็นบ่ ศูนย์ เห็นบ่ศูนย์กับสี่ออกหนึ่งศูนย์ เห็นบ่ห้าแปดนะสองตัวมาตัว
ครับ
ค่ะ
มาแท้พัน
ครับ
เจ็ด
ครับผม
มาแท้เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
ข้างล่างเนาะครับ
ทางล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะครับ
โอ้คือเก่า
อืม
เจ็ดคือเก่าเนี่ย
ครับเดินมาปู
เจ็ดเด่น
ค่ะ
หน่วยบน
บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวเด้อฮะ
หนึ่งห้าหกประกบเอาเด้อครับถ้าประกบทั้ง ทั้งชุดนี่ครับจะได้ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกสามหนึ่งสามห้าสามหกครับหาหนึ่งหาห้าหาหกครับท่านผู้ชมครับ
นี่
สิบบนหน่วยบน
เขียนเขียนให้ข้าเจ้าเบิ้งในประกบเอานี่
อ่า ครับปู ชุดเต็มเนาะปูเนาะ
อยู่แท้อยู่นี่
ครับหลักสิบบนเจ็ดแปดศูนย์สามห้าหลักหน่วยบนศูนย์หนึ่งสามห้าหก
คือแท้ นี่ นี่ นี่นี่
นี่ครับถ้าประกบตามสูตรปูได้ยี่สิบห้าคู่ ครับแต่ว่าปูคัดเน้นมาให้คือตามนี่
มีเท่านั้น
สิบบน
นี่เดี๋ยวหันนี่เดี๋ยว
ศูนย์สามห้า
ถูกงวดเนี่ย
ค่ะ
งวดที่สามสิบห้านี่
โอ้ค่ะ
อืม
ว่าจะพิจารณานี่ประกบเอาหา
สูตร ค่ะสูตรนี้แม่นบ่ค่ะปู่
เออเงียบหาโตนี่
ค่ะ
ว่าจะพิจจังหวัดเลย นี่ปีที่สอง
อืม
นี่ มึงดูนี่ต้นนี้มา เห็นบ่ปูออกแต่ปีนี้เลยมานี่
ครับ
ค่ะ
นี่นี่
อืม
นี่ ห้าเห็นบ่นี่ เก้านั่นเห็นบ่หัน นี่คือกันนี่ศูนย์ สามศูนย์แปดแปดมึงดูนักมวยมัน
ค่ะ อืม
นี่หาตัวนี่ ลงเบิดนี่นั่งเท้ารถนี่
โอ้ ค่ะ
อืม
ครับ
ทุกงวดเลยนี่ปีที่สอง
ครับปู ครับ
แล้วหามกลับอีก
สิบหน่วยบนปูครับท่านผู้ชมครับศูนย์สามห้าครับหลักร้อยสองครับท่านผู้ชมครับ
ผู้จัดให้ส่วนนั้น
หลักร้อยเน้นสองล่างครับผมครับตามสูตรปูปูวาหากับเจ็ดเด่นครับห้าเจ็ดห้าสองเจ็ดสองเน้นที่หาเจ็ดด้วยครับ
ใครอยากรูดก็รูดห้ารูด
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
รูดห้าเลยบ่ปู
รูดห้ารูดล่าง
โอ
เนี่ย
โอ
ครับ
<laughs> มั่นใจได้บ่ค่ะปู่
มันใจแห้งหาบานิกระไดคือ
อ่า ครับผมอ
ค่ะ
เขา
ืม
ค่ะ
คือกันกับว่าหันละหาเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ตัวเขาเสียนตัวห้า
สามตัวครับผมสองห้าหกสองห้าหนึ่งครับหลักร้อยที่สองเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับปูสาม
ศูนย์หนึ่งสองเห็นบ่มันก็ออกแต่ปีปีนี้เก้าสองเนี่ยเห็นบ่
ครับ
บนล่างศูนย์หนึ่งสอง
นี่นะครับ แนวทางนะครับ โค้งสุดท้ายของปู่สามแปดครับ ประจำวันที่นะครับหนึ่งสิงหาหกห้าครับ
ชื่อเรียกใจใจขาดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองให้ติดทุกที่
สิบบน อ๋อครับ
ได้เงินหล่นบนล่าง
สิบ นะครับสิบบนมีสามโอ้ศูนย์สามห้านะครับ หน่วยบนมีหนึ่งห้าหกปูจับคู่ไปที่สามหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์อยู่ใส่
มาสองสามหนึ่ง
นี่แหละครับ แนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ ของปู่
ตัวร่องนะ
สามแปดงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับ
ร่อง สอง
ปูกะ
มือถือเรียกมือถือ
นะครับเน้นให้แล้วนะครับ
สอง
ย้ำให้แล้วครับสิบบนศูนย์สามห้าหน่วยบนหนึ่งห้าหกนะครับ ปูจับคู่ไปที่สามหนึ่งห้าหนึ่งห้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์หกปูเน้นไปที่ห้าหกนะครับหลักร้อยปูบอกให้เอาสองไซส์นะครับกับพิจารณาเอาครับ ล่างปูยังมั่นใจตัวเดิมนะครับ วงกลมไปที่ห้าเจ็ดปูบอกล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมปูบอกห้าสองเจ็ดสองนะครับนี่แหละครับ แคปหน้าจอพิจารณาเอานะครับเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับ เด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ก่อนอื่นที่ออกไปนะครับกะกดไลค์ให้นำเลยนะครับเด้อครับผม